อาจารย์นนทชัยโมรา เป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันนี้มาให้กำลังใจทางด้านอิริฟานถึงขอบเวทีเลยทีเดียว
ก็เป็นทีมเดียวกับทีมงานพียูผ้าใบโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์ธานีแหละครับ
ก็ชุดเดียวกันที่มาเชียร์ไกรทองเมื่อคืนแหละครับ
เมื่อคืนก็รับโบนัสไปแล้วนะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับไกรทองพียูผ้าใบครับชนะน็อกทับหลวงเพชรเกียรติเพชรได้ในยกแรก มาดูครับนี่คือต้นกล้า นี่คือเจนใหม่ครับ มาดูฮะ วันนี้อิริฟานใช้สีเสื้อโอมสุราษฎร์ธานีครับมหัศจรรย์ใช้สีเสื้อพุ่มพันธ์ม่วงนะครับแต่ว่าซ้อมอยู่นครศรีธรรมราชครับค่ายมวยเพชรสี่หมื่น
เอาละครับมาดูกันครับ ขยับเตะขวาขึ้นมาครับ ง้างไปจะต่อยครับท่านั้นอิริฟานครับมหัศจรรย์ยังใจเย็นอยู่ครับเขี่ยล่างครับเจอเขี่ยคืนหมัดซ้ายไปเตะขวาขึ้นมา
สายเลือดดีครับมหัศจรรย์ เป็นน้องชายของตำนานสยามเหมือนที่แจ้งไปนะครับ ประเภท มีอนาคตแล้วครับนี่คือต้นกล้าพันธุ์ดี นี่คือมรดกสุดยอดของศึกเกียรติเพชรครับ สมานเทียมดีบนเวที ก็กระตุ้นด้วยวาจาแล้วครับ ยกแรกอยู่ เกมยัง ไปเรื่อยๆครับแม้ว่าจะเคยปะทะกันมาแล้วฮะ
แต่ว่าชกสองนาทีพักสองนาทีนี่บางทีต้องมีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนนะครับ คือเร่งก็เร่งได้เลยนะครับเพราะว่าเวลามันสั้นลงหนึ่งนาทีครับก็ให้เป็นไปตามพรบกีฬามวยนะครับที่ควบคุมกำกับเอาไว้ครับ ขยับเดินเข้าหานะครับ แหมเตะขาเลยครับ อิริฟาน
โอ้เดินครับเดินคู่เลยครับอิริฟานครับ เตะขาอีกทีครับหวดขวาขึ้นไปครับมหัศจรรย์ขยับถีบซ้ายเตะขวาหลุดไปครับ
ครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับพูดถึงเสี่ยแอดสันปะตองครับดูแลทีมงานที่ขึ้นไปจัดการแข่งขัน เอ็ม เอส ซี Championship สองพันยี่สิบห้า รอบคัดเลือกภาคเหนือนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้อย่างดียิ่งเลยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับเสี่ยแอดสันปะตองครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องแฟนมวยครับ เอ็ม เอส ซี Championship สองพันยี่สิบห้า นัดชิงชนะเลิศนะครับก็จะเริ่มจากชลบุรีครับ ชิงภาคกลางภาคตะวันออกครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมครับจากนั้นครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม เป็นนัดชิงภาคอีสานครับที่จังหวัดอุดรธานีครับ ยี่สิบห้า ธันวาคมครับแล้วก็หลังปีใหม่ครับ ห้า มกราคมครับไปชิงภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่แล้วก็ภาคใต้ที่ตลาดรวมใจอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีครับในวันที่ แปด มกราคมครับไปพบกันครับชมฟรี
เอาละครับมาดูกันครับ บนเวทีครับลุยกันต่อครับ ขยับเดินเข้าหาครับตีซ้ายครับ ตีคืนครับเตะขวาไปครับมหัศจรรย์ขวาอีกทีครับซ้ายไป เริ่มเข้มข้นครับเกมเริ่มเปิดครับตีมาตีคืน นี่แหละครับสามทีไม่พอครับตีต่อไป
บอกได้เลยว่าไม่มีจากไม่มีห่างนะครับคู่นี้ฮะ ดูแล้วครับเกมยาวหนังชีวิตเลยทุกครั้งก็อีดอาดอย่างนี้นะครับจังหวะต่อยหมัดของอิริฟานเติมด้วยแข้งขวาเตะเข่าขวาเติมเข้าไปอีกดุเหลือเกินครับมามหัศจรรย์ตั้งกำแพงหลังพิงเชือก ตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา
โอ้เป็นมวยเด็กที่มีกระดูกมีประสบการณ์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธดูมาตรฐานเลยนะครับไม่มีสเปะสปะนะครับในการออกอาวุธครับเตะซ้ายสวยครับเข่าขวาขึ้นมาครับอิริฟานแทงเข่าขวาโต้ครับมหัศจรรย์เข่าขวาของอิริฟานมหัศจรรย์ก็ตีซ้ายครับอ้าวเอ็งแทงมาก็ข้าก็แทงคืนไปแบบนี้แทงราคาครับมหัศจรรย์
โอ้นี่ครับอย่างที่พี่ป๋องบอกเลยครับอาวุธไม่ได้เป็นรองผู้ใหญ่เลยครับเตะขวาหลุดไปครับขวามาแทงคืนครับตีมามีศอกแล้วก็เสียบคืนตีคืนมาครับเสียบคืนไปครับ ตั้งกำแพงคาไว้ครับมหัศจรรย์
ด้วยศักดิ์ศรีแล้วครับจังหวัดพี่จังหวัดน้องครับสุราษฎร์ธานีกับนครศรีธรรมราช จังหวัดพี่จังหวัดน้องครับมาคนละทีแลกกันไปครับตบเข่าขวาโอ้มหัศจรรย์กดคอครับกดคอเอาเหลี่ยมเอาทรงไว้ก่อน
เอาครับกลับมาตามกันต่อครับดูภาพช้าครับจังหวะเตะขวาครับซ้ายครับ ของมหัศจรรย์ครับอิริฟานเตะคืนครับ มีศอกด้วยครับทัดเข้ามาครับ นี่ครับ ครั้งล่าสุดเป็นมุมแดงครับที่ชนะมาได้ครับเดี๋ยวมาดูครับวันนี้จะจบอย่างไรครับ
โอ้โหนี่ครับความแกร่งของร่างกายบิดเลยเหลี่ยมพลิกครับ หลังก่อนนั้นชกคู่ห้าครับวันนี้ขึ้นคู่หนึ่งฮะเทอีกเป็นครั้งที่สอง วันนี้มหัศจรรย์ครับน้องชายตำนานสยาม ดูว่าจะแข็งแรงแข็งแกร่งเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่าอิริฟานก็บุกหนักแล้วยกนี้ครับ ต้องหนักแล้วครับเหยียบคันเร่งให้จมมิดพลิกอีกแล้วครับเป็นครั้งที่สาม
สามล้มไปแล้วนะครับอิริฟานครับในช่วงยกสามโอ้โหแทงซ้ายสวยครับ กระเด้งเลยครับตีขาโต้ครับเด้งตีครับทางด้านของมหัศจรรย์เข่าซ้ายไป อ๋อเอาละครับเริ่มเหยียบคันเร่งแล้วนะครับเนี่ยครับ วางแผนครับ แม่โตเกินตัวแหละนะครับในเรื่องของวิธีการชกอาแล้วครับตีมาก็ตีคืนเข่าขวาไปครับอิริฟานซ้ายโต้จากมหัศจรรย์
โอ้ไปครับลุยกันต่อครับ เปิดหัวกันดีเหลือเกินครับตีมาครับจังหวะตีครับเร่งครับเอาแล้วครับแม่ โดนแล้วมีอาการหรือเปล่าครับอิริฟานครับอย่านิ่งครับโดนแล้วอย่านิ่ง
โอ้โหวันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันเลยครับมหัศจรรย์เปลี่ยนตัวมาชกหรือเปล่าดูครับแกร่งเกินตัวตีเข่าซ้ายถล่มเลยครับ ไม่มีสิทธิ์โต้เลยอิริฟาน คออ่อนซะด้วยครับโดนกดคอเอาอีกครับนาทีทองแล้วครับปิดเกมเลยไหมปิดเกมไหมแทงดูครับกรรมการสมานเทียมดีว่ายังไงครับ โต้ไม่ได้ก็ต้อง เบรกแล้วครับ นี่ฮะถูกต้องเลยครับ สู้ไม่ได้เลยเที่ยวนี้ครับจบเพียงแค่ยกสามครับ
โอ้โหมาแบบแกร่งทั่วแผ่นเลยนะครับทางด้านของมหัศจรรย์พุ่มพันธ์ม่วงครับ โอ้โหนี่ครับ เรียกว่าฉาย ตั้งแต่ต้นยกครับ แล้วก็จบข่าวเลยครับ ได้รับการชูมือไปนะครับลูกหลานจากอำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับชนะทางด้านของอิริฟาน โอมสุราษฎร์ธานีไปครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันหน่อยครับเกิดอะไรขึ้นบ้างครับเนี่ยครับจังหวะ ยังก็บิดนะครับที่พาไปไหนก็ไปแล้วนะครับจะพาไปเที่ยวไหนก็ไปด้วยกันนะครับณตอนนี้ครับเนี่ยครับ จับอยู่ครับข้อแข็งแรงดีมากครับ วันนี้ครับแล้วก็ชักจะเริ่มยืนตัวแข็งครับทางด้านของอิริฟานครับแล้วก็เรียบร้อยครับสมานเพียมดีพิจารณาแล้วนะครับว่า แม่วันนี้ไม่ใช่วันของอิริฟานครับ ยุติการแข่งขันครับอ่าไปดู